สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับเสียงประชาชนคนเดินดินนะครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็คือสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ผมอนุสรณ์เกษมวรรณเป็นผู้ดำเนินรายการครับท่านผู้ชมครับ ท่านสามารถติดตามชมรายการเสียงประชาชนได้นะครับทางโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง สิบสาม สยามไทยนะครับท่านที่มีจานส้มหรือจานดำนะครับก็จูนไปที่ เค ยู Band นะครับก็จะสามารถที่รับชมรายการของช่อง สิบสาม ได้นะครับขณะเดียวกันท่านก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของสื่อช่อง สิบสาม ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็คือการซื้อหุ้นนะครับหุ้นละสิบบาทเท่านั้นก็สามารถโทรศัพท์กันเข้ามาสอบถามแล้วก็จองในการซื้อหุ้นเป็นเจ้าของโทรทัศน์ทีวีผ่านดาวเทียมช่อง สิบสาม นะครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อวาน เราพูดถึงในเรื่องประเด็นที่เรากำลังจับต้องกันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับว่า โครงการก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียที่ตำบลคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งเราก็เกริ่นนำกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง วันนี้นะครับโหการเลือกตั้งคึกคักมากครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่เราเห็นกันนะครับก็ คาดว่าไม่เกินเที่ยงคืนของวันนี้นะครับในขณะที่เราออกอากาศกันสามทุ่มครึ่งนี้นะครับก็ไม่เกินเที่ยงคืนผลก็คงจะทราบแล้วครับว่าใครเป็นที่หนึ่ง ของการเลือกตั้งครั้งนี้ และจะจัดตั้งรัฐบาลได้พรรคเดียวหรือไม่นะครับหรือจะต้องมีไปเอา เสียงอื่นๆมาร่วมกันอย่างไรก็คงจะรู้ผลในตอนเช้าแล้วครับนะครับว่าอย่างน้อยๆแล้วครับวันนี้การเมืองใหม่การเมืองที่จะเดินทางไปทิศทางใหม่เป็นเป็นอย่างไรนะครับเสียงพี่น้องประชาชนมาลงคะแนนกันอย่างล้นหลามเนี่ยนะครับเราก็เลยคิดว่าการเมืองในข้างหน้าคงจะสดใสและก็คงจะเป็นประโยชน์กับประเทศนะครับคงไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้บ้านเมืองจะต้องกลับถอยหลังนะครับนี่คือเหตุผลที่วันนี้พี่น้องประชาชนเลยมาใช้สิทธิ์กันอย่างมากมายครับท่านผู้ชมครับเอาละครับ เรากลับมาเข้าเรื่องของโครงการก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับท่านผู้ชมครับว่า เรื่องนี้เนี่ย มีการร้องเรียนกันมามากและจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่านะครับก็คือเดิมทีนั้นโครงการคลองด่านเนี่ยนะครับไอในบ่อกำจัดน้ำเสียเนี่ย เขาก็บอกว่างี้ครับว่า ใช้งบประมาณไปในการซื้อทำโครงการเนี่ยกว้านซื้อที่ดินนะครับจากราคาไม่กี่ไร่ไม่กี่หมื่นบาทไม่กี่พันบาทเนี่ยนะครับราคาขยับกันเป็นล้านล้านก็ได้ผลประโยชน์กันไปหนึ่งรอบแล้วในขณะที่ทำโครงการนี้ขึ้นมาราคา สองหมื่นแปดพัน ล้านเนี่ยนะครับแต่ไม่สามารถเดินโครงการได้ จนทำให้บริษัทที่เป็นผู้รับเหมาเนี่ยนะครับก็เป็นบริษัทในเครือข่ายนักการเมืองเนี่ยนะครับมาฟ้อง ฟ้องรัฐ ฟ้องรัฐทำให้เขาเสียโอกาสและก็จะต้องเสียค่าปรับเป็นค่าดอกเบี้ยอีกถึง เจ็ดพัน กว่าล้าน จะเป็นการเสียค่าโง่อีกครั้งที่สองของรัฐบาลใหม่หรือไม่นะครับเพราะรัฐบาลใหม่จะต้องมาดูนะครับนี่คือสิ่งที่เราก็เลยเตือนเตือนกับรัฐบาลใหม่ว่าอย่าลืมโครงการอย่างนี้ที่อาจจะเป็นในเรื่องของอ่า จะต้องเสียค่าโง่นะครับเช่นเดียวกับโครงการที่เราจะหยิบต่อไปไม่ว่าจะเป็นโครงการขยะ นะครับโครงการขยะนี่ก็น่าน่ามีผู้ร้องเรียนมาแต่เราจะจับเป็นเรื่องๆก่อนเราจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนว่า เรื่องนี้ในเรื่องของโครงการคลองด่านเป็นมาอย่างไรและพี่น้องประชาชนควรจะจับจ้องและมองการทุจริตอย่างไรแบบไหนควรจะติดตามอย่างไรและเรื่องต่อไปที่เราจะนำเสนอก็คือการตรวจสอบผู้บริหารกทมกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยนะครับต่อสัญญาเอกชนกำจัดขยะด้วยวิธีฝังกลบแบบมีพิรุธนะครับเรื่องนี้ก็น่าสนใจว่ากทมเนี่ย ทำอะไรอยู่ครับนะครับจะสี่ปีแล้วผู้ว่าสุขุมทำอะไรนะครับถึงมีการต่อสัญญาเอกชนกำจัดขยะในวิธีฝังกลบแบบพิรุธเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับซึ่งเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาติเขาจับเรื่องนี้มานานนะครับวันนี้เราก็ วิทยากรในการที่ร่วมรับ สนทนากับเราเช่นเคยครับก็คืออาจารย์โรจนศักดิ์นะครับ โรจนศักดิ์แสงสิริวิไลนะครับซึ่งเป็นเลขาธิการมูลนิธิ สื่อมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาติครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทางบ้านด้วยครับ
เมื่อวานนี้เราพูดถึงในเรื่องของโครงการก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสีย
ใช่ครับ
เริ่มที่มาที่ไปบางทีผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า
ใช่ครับผม
รายการเสียงประชาชนคนเดินดินเนี่ยครับเป็นรายการที่ขุดคุย ขุดคุยเรื่องต่างๆที่มันมันมีการทุจริต
ครับ มีกลิ่น เหม็นเหม็นอย่างเงี้ย
มีกิน นะครับเราก็ได้เครือข่ายพี่น้องประชาชนได้เครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตนี่แหละมาช่วยกันทำงานเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่เห็นว่าไอโครงการไหนมันดูแล้วไม่สวยเนี่ยคือมีการโกงกินแน่ๆเนี่ย
อ่า ครับ ใช่ ครับ
พี่น้องร้องเข้ามา
ได้
เราจะลงไปดู
ได้
นะครับเราจะลงไปดูเอาละครับวันนี้เราจะเปิดเปิดประเด็นเรื่องนี้แล้วก็จะเปิดเรื่องเลยครับว่าที่มาที่ไปของโครงการไอ้บ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยในเรื่องของคลองด่านเนี่ยมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมีภาพยนตร์ให้ดูครับว่าที่มาที่ไปเขาเริ่มมายังไงแล้วทำไมถึงเราถึงเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นนะครับแล้วก็มาถกกันนะครับงั้นเดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมไปดูภาพนะครับเป็นภาพที่ประกอบไปด้วยที่มาที่ไปของโครงการก่อนครับแล้วเดี๋ยวเรามากลับมาพูดคุยหลังจากดูภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อยครับเชิญครับ
ครับ
โครงการก่อสร้างระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียเขตควบคุมมลพิษจังหวัดสมุทรปราการ หรือบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่าน เป็นโครงการระบบบำบัดน้ำเสียรวมแห่งแรกของไทย มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ไร่ มูลค่าก่อสร้างกว่า สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท โครงการนี้ถูกตีแผ่และขุดคุ้ยให้เห็นความไม่ชอบมาพากลจากการร้องเรียนของชาวบ้านที่นั่นทำให้นำไปสู่การตรวจสอบจากฝ่ายนิติบัญญัติและองค์กรอิสระต่างๆมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลา สองห้าสามแปด คณะรัฐมนตรีก็มีมติว่า กรมควบคุมมลพิษจะดำเนินการเนี่ยโครงการเนี้ยคณะรัฐมนตรี สิบเจ็ด ตุลา สองห้าสามแปด ไม่ใช่ของด่านนะ มติให้สร้างเมืองปรากฏ ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาและฝั่งตะวันออกที่กมสามแปดที่เมืองปูใหม่ไม่ใช่ของด่านงบประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสิบสอง ล้าน จู่ๆโครงการนี้ก็ขอย้ายมาของด่าน จากงบเดิม สิบเจ็ด ตุลา สองห้าสามแปด หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสิบสอง ล้านย้ายมาของด่านเป็น สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านเพิ่มไปอีกหมื่นกว่าล้าน สมัยนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์กำกับดูแลกรมควบคุมมลพิษ เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าสามแปด นายสุวัสดิ์ ก็เสนอแผนงานโครงการ ต่อเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เรื่องโครงการบำบัดน้ำเสียของด่าน ในเนื้อหาในหนังสือที่ลงนามโดยนายสุวัสดิ์ว่าให้ผู้รับเหมาต้องจัดหาที่ดิน เพื่อใช้เป็นที่ตั้งระบบบำบัดน้ำเสียเองด้วย ไอ้ตัวนี้นะมันผิด มันผิดต่อพระราชบัญญัติสิ่งแวดล้อมแห่งชาติปีสามห้ามาตราหกสิบสองระบุไว้ว่า จังหวัดใดที่ถูกประกาศให้เป็นเขตควบคุมมลพิษ ถ้าจะมีโครงการบำบัดน้ำเสียน้ำ โครงการบำบัดน้ำเสียรวมในจังหวัดที่ประกาศให้เป็นเขตควบคุมมลพิษเนี่ย การจัดหาที่ดินตามมาตราหกสิบสองบอกว่า ต้องจัดหาที่ดินของรัฐก่อน แต่หนังสือที่นายสุวัสดิ์ลงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าสามแปดเนี่ยถึงเลขาธิการคณะมนตรีเพื่อให้เสนอคณะมนตรีเนี่ยบอกว่าให้ผู้รับเหมาจัดหาที่ดินด้วยเนี่ย อันนี้คือเป็นการผิดกฎหมายเลี่ยงไม่ต้องปฏิบัติตามพรบสิ่งแวดล้อมปีสามห้ามาตราหกสิบสองเพื่อต้องการที่ดินในท้องที่ตำบลคลองด่านที่กลุ่มบริษัทกิจการร่วมค้าเนี่ยอยู่ในกลุ่ม อยู่ในกลุ่มเนี่ยได้ดำเนินการจัดเตรียมหาที่ดินและออกโฉนดไปแล้ว
ขณะที่ผม ดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาของจังหวัดสมุทรปราการ เรื่องราวของคลองด่านที่ชาวบ้านตำบลคลองด่านได้ร้องเรียนผ่านผม แล้วก็ได้นำไปสู่การพิจารณาของวุฒิสภา วุฒิสภาได้มีการตรวจสอบถึงสามครั้งด้วยกัน ครั้งแรกโดยคณะกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งก็จะเน้นตรวจสอบในเรื่องของ เอ่อ ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเป็นหลักแล้วก็ในเรื่องของ การดำเนินโครงการที่ผิดกฎหมายหลายๆด้าน ทั้ง กฎหมายผังเมืองทั้งกฎหมายของกรมโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ทางด้านกฎหมายสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยนะครับ มีการทุจริตอย่างมโหฬารเพราะเพราะวงเงินของการก่อสร้างนั้น มันมากถึง สองหมื่นสามพัน ล้านบาท โครงการมันเริ่มมาแล้วก็ไม่ได้ เคารพใน ตัวกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้เคารพใน กฎหมายของบ้านเมืองและไม่ได้เคารพในสิทธิของชุมชนโดยเฉพาะชาวคลองด่านที่เขาทำมากินกับท้องทะเล และพื้นที่ จากคลองด่านมาตัวเมืองสมุทรปราการระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรนั่นนะไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมเพราะนั้นชุมชนเขาอยู่อย่างสงบเรื่องนี้ผมคิดว่า น่าจะต้องมีการดำเนินการเพื่อให้เป็นตัวอย่างนะครับว่าการทุจริตนั้นนะ เป็น สิ่งที่ทำลาย ประเทศชาติอย่างร้ายแรง
วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กระทรวงยุติธรรมได้นำสำนวนการตรวจสอบและสอบสวนกรณีการทุจริตในโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านส่งให้ปปช.ซึ่งมีผู้กระทำผิดทุจริตในสำนวนนี้ ยี่สิบสี่ คน แยกเป็น สาม กลุ่ม โดยหนึ่งในสามกลุ่มคือกลุ่มข้าราชการการเมือง ได้แก่นายยิ่งพันธ์มนสิการ ซึ่งปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้ว นายสุวัฒน์ลิปตะพัลลภ นายวัฒนาอัศวเหม สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปปช.มีมติชี้มูลความผิดนายวัฒนา ส่งให้อัยการสูงสุด ฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในข้อหาบังคับและขู่เข็นเจ้าหน้าที่ให้ออกโฉนดทับที่ดินสาธารณะ วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายวัฒนาไม่มารับฟังคำพิพากษาศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่ตัดสินจำคุกนายวัฒนาเป็นเวลา สิบ ปี แม้นายวัฒนาจะหนีออกนอกประเทศก่อนที่จะถูกศาลตัดสินจำคุกไปแล้ว แต่มีคนที่เกี่ยวข้องที่ยังไม่ถูกปปช.ชี้มูลความผิด โดยหนึ่งในนั้นมีวิศวกรการเมือง สุวัฒน์ลิปตะพัลลภรวมอยู่ด้วย
ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือที่มาที่ไปนะครับว่า โครงการก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียที่ตำบลคลองด่านนั้นใช้งบประมาณถึง สองหมื่นสามพัน กว่าล้านนั้นเขาลงทุนกันอย่างมหาศาลนะครับแล้วก็เป็นการสูญเสียที่รัฐนั้นสูญเสียโดยปัจจุบันนี้นะครับได้ดำเนินการที่ผ่านมาแล้วต้องกี่ปีครับตั้งแต่ปีสามแปดยันมาปัจจุบันเนี่ยนะครับห้าสิบสี่ปีห้าสี่แล้วสิบกว่าปี ท่านผู้ชมคิดดูครับว่ามูลค่ามันขนาดไหนแล้วก็มีการฟ้องร้องกันด้วยนะครับในขณะที่คนคนผิดนั้นก็ยังลอยนวลอยู่นะครับนี่คือสิ่งที่เราควรจะต้อง จับตามองกันนะครับว่าเพราะฉะนั้นนักการเมืองต่างๆเนี่ยนะครับ ที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ การเมืองที่จะเป็นไปในอนาคตที่ดีเราจะต้องดำเนินการอย่างไรกับนักการเมืองประเภทนี้นะครับเพราะฉะนั้นให้มันหมดจากสังคมนี้ไปเราช่วยกันกำจัดขยะของสังคมอย่างนี้ออกไปนะครับเพื่อจะได้ให้สังคมนั้น เปิดกว้างในโลกทัศน์ที่ดีประเทศไทยเราก็จะได้เดินก้าวหน้าไปข้างหน้านะครับเช่นกันครับวันนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้สอบถามอา อาจารย์ อาจารย์ศิโรจน์เนี่ยนะครับอาจารย์โรจนศักดิ์เนี่ยนะครับว่าหลังจากดูแล้วเนี่ยอาจารย์มีแนวทางที่จะเดินหน้าในเรื่องนี้ดูแล้วเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะหลังจากที่ปปชบอกว่ายังไม่หมดอายุความเนี่ย ทั้งสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาติเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรต่อไปเพื่อให้ ให้ผลประโยชน์ตรงนี้ที่เป็นของพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ต้องสูญหายไปครับ
คือในส่วนนี้นะครับในเครือข่าย
ครับ ครับ
สื่อมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาติเราเนี่ยนะครับสตชเนี่ย ก็อย่างที่เราเราเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อืม
นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งตัวผมเองในฐานะเลขาเนี่ยเป็นผู้ยื่นกับปปช
ครับ ครับ
นะครับจากปี สองห้าห้าสอง จนถึงณวันนี้เนี่ย นะครับในระยะเวลา
อืม
สอง ปีเกือบจะ สอง ปีเต็มละ
อ่าครับ
เพราะว่านี่นี่จะกรกฎามิถุนามิถุนากรกฎาสิงหากันยาอีก สอง เดือนก็จะครบ สอง ปีเต็มที่เราได้ดำเนินการมา
จะได้สอบถามอีกทีหนึ่ง
เราสอบถามตลอด
อืม
ในกรณีนี้เครือข่ายเราเนี่ยนะครับเเราเองเนี่ยนะฮะได้ยื่นแล้วก็สอบถามปปชมาโดยตลอด
ครับ ครับ
จนถึงประมาณ เก้าถึงสิบ ครั้ง
โอ้โหเยอะมากเลย
นะครับเพราะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเเราจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูนิดหนึ่งตัวอย่าง
เออเป็น
นะครับว่ามีวันไหนบ้างนะครับตั้งแต่พอหลังจากยื่น
เออ เอาล่าสุดเลย
ล่าสุดนะครับวันที่เราไปยื่นก็คือ
เออที่ปปช อืม
ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อ่าอันนี้นะครับนี่คือเอกสารให้ทางกล้องโค้ดภาพดูหน่อยนะครับว่า
นะครับกล้องดูเลยครับนี่ฮะ นะครับ
ทางสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาตินี่เขาก็ยื่นไปที่ปปชนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับ
ยี่สิบเอ็ดครับมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ยี่สิบเอ็ด มิ เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองเนี่ยนะครับล่าสุดเลยเนี่ยครับเรื่องปปชเร่งเร่งชี้มูลความผิดนักการเมืองในการทุจริตคลองด่าน
อ่าฮะ
สองหมื่นสามพัน ล้านบาทครับ
นะครับ
ต่อคุณ ใน ในลักษณะคุณปานเทพกล้าน
คุณปานเทพก้านรงค์ก็คือประธานประธานปปช
นะครับนี่ก็คือไปยื่นแล้วแล้วเป็นยังไงครับหลังจากยื่นแล้ว
ก็ยังยังไม่ยังไม่มีกระแสตอบจากปปช
อ๋อยังเขาก็ยังไม่ได้ชี้แจงออกมา
คือตรงนี้เนี่ยนะครับก็ขอลำดับเหตุการณ์นิดนึงกันว่าตั้งแต่เรายื่นวันที่ยี่สิบเก้ากันยาห้าสอง
อ่าครับ ครับ
นะครับก็มีมีการแถลงงานแถลงการของสามปีการทำงานของปปชก่อน ซึ่งตอนนั้นท่านณรงค์
อืม
โฆษก
ครับ
ของ
ปปช
ปปช
ครับ
นะครับคุณก้านณรงค์จันทิตก็บอกว่า จะจะให้รู้ผลเร็วๆนะฮะก็ผ่านไปหนึ่งปี
เออ หนึ่งปีผ่านรู้ผลเร็ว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 ของปปช
นะปีห้าสามเพราะว่าต้น คือตอนเราไปคุยเนี่ยนะครับปปชแถลงข่าวผลงานสามปีเนี่ยประมาณช่วง
ครับ
ตุลากันยาเนี่ย
ครับ
เราบอกว่าจะต้นมกราห้าสาม
ครับ
ก็จะแจ้งให้พอถึงต้นมกราห้าสามก็บอกว่ามันมีการสอบพยานเพิ่มอีก
ครับ
นะครับแล้วก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้
อืม
ก็มาจนกระทั่งมาปลายธันวาห้าสาม นั่นมกรานะฮะตอนแรกก็ให้คำตอบเราว่าเออยังไงจะพยายามเร่งสรุปสำนวนแล้วส่งฟ้อง
อืม ครับ เออ
ว่าใครผิดชี้มูล
ครับครับ
เสร็จมาถึงธันวาธันวาเครือข่ายเราก็ไปยื่นต่ออีก
อืมอืม
นะฮะกระทุ้งไปเรื่อยๆนะฮะเป็นครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดแล้ว
อืมอืม อืมอืม
ท่านก็ยังตอบมาว่าวัน
เอาเอาที่ตอบมามีมั่งไหมที่ตอบตอบมาว่าไงครับ
เขาตอบทางสื่อฮะ
อ๋อตอบทางสื่อ
ตอบทางสื่อวันที่สิบหกธันวาคมนะครับ
อืมปีปีครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อ๋อตอบเมื่อปีห้าสามตอบ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์ที่คุณวิชัย นะครับวิวิทย์เสวี
อืม ครับ
ซึ่งเป็นกรรมการป้องกันและปราบปรามปปชนี่แหละ
ครับ
นะครับในฐานะประธานอนุกรรมการเรื่องนี้โดยตรง
อ๋อเป็นประธานอนุเรื่องนี้เลย
นะครับ ใช่เขาบอกว่าโครงการไต่สวนเนี่ยนะครับ
อืม
คือท่านบอกเลยว่ายังไม่ขาดอายุความ ไม่ต้องกลัวคือที่ที่เรากลัวคือเรื่องของการขาดอายุความท่านบอกว่า
อ๋อ ครับ เออใช่ใช่
ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเนื่องเขาพูดให้ให้ในในสัมภาษณ์เนี่ยนะครับท่านวิชัย